บันทึกไทยเบฟหน้านี้ มิชลินไกด์แบงคอก บอกเล่าความเป็นไทยสู่สากลผ่านคู่มือมิชลินไกด์แบงคอกเล่มปฐมฤกษ์แห่งปี ฉบับกรุงเทพมหานคร บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน พร้อมด้วยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมสนับสนุนมิชลิน เปิดตัวคู่มือแนะนำร้านอาหาร และที่พักระดับโลก ฉบับกรุงเทพ หรือมิชลินไกด์แบงคอกเพื่อยกระดับมาตรฐานร้านอาหาร และบริการในประเทศไทยสู่ระดับสากล โดยมีนางกอบกาญจน์ วัฒนวรางกูร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยคุณลีโอเนล ดันเตียก กรรมการผู้จัดการกลุ่มมิชลินประจำภาคพื้นเอเชียตะวันออกและออสเตรเลีย ประกาศความร่วมมืออย่างเป็นทางการ ณ วังพญาไทกรุงเทพมหานคร
ซึ่งในครั้งนี้ก็จะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ร่วมกันนำสิ่งดีๆของเมืองไทยนะครับให้เป็นที่รู้จักได้มากขึ้นในตลาดโลกนะครับแล้วก็จะเป็นการ bring Thainess to the world นะครับอย่างแท้จริงนะครับในครั้งนี้ครับผม
นับเป็นก้าวสำคัญของมิชลินไกด์ในการรุกขยายตัวสู่เอเชีย กับความน่าเชื่อถือที่สั่งสมมายาวนาน โดยประเทศไทยถือเป็นประเทศที่ 2 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นประเทศที่ 6 ในเอเชีย ที่มิชลินคัดสรรร้านอาหารและที่พักคุณภาพเยี่ยม โดยคู่มือฉบับนี้จะเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ด้านอาหารของไทย โดยในส่วนของไทยเบฟเป็นความร่วมมือภายใต้แบรนด์ต่างๆ ที่มีอัตลักษณ์ความเป็นไทยอย่างชัดเจน ไทยเบฟร่วมสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง บอกเล่าความเป็นไทยบนเวทีระดับโลก บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน